S <S คุณขวัญน,น่าจะได้สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องของพ่อเสษมานานพอสมควรค่ะเป็นเมื่อปี53 5-3ตอนนี้5-7าเค่ะสปีผ่านไปค่ะตอนเป็น5-3นั้นเป็นอยู่นานไหมครับเป็นครั้งแรกที่เป็นคือเนื่องจากว่าเราเก้าวลงจากบันไดแล้วจะมีเสียงดังกึกที่หัวเขา่าครั ขัดเลย,ข,เลยขัดเลยค่ะแล้วก็ปวดเลยแล้วก็พอปีห้าสี่เนี่ยมันก็มีอาการเพิ่มขึ้นแล้วก็พยายามไปหาหมอคือหมอก็จะนัดทุกหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยหรือรรไม่ก็สามเดือนแล้วแต่อาการจนกระทั่งเมื่อปีห้าห้าค่ะคือจากเดิมที่มันปวดข้างซ้ายนะคะคคมันปวดมากขึ้นอาการคือข้อเข่ามันจะบวมแล้วก็ร้อนร้อนแล้วก็ปวดอย่างรุนแรงตลอดเวลา ค่ะใช่ก็ตาคุณหมอคุณหมอบอกว่าให้เลือกเอาจะต้องฉีดสเตียรอย์โอเคไหมค่ะฉีดเข้าไปในข้อเข่าซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่อยากฉีดแต่ว่าทีนี้เนื่องด้วยอาการปวดมันปวดมากนะฮะเราหมอบอกว่าถ้าฉีดเนี่ยมันจะหายปวดครับทันทีแต่แต่ไม่ได้บอกว่าแต่หมอหายทันทีหรอกโอโอเคงั้นเราเอาเพราะว่าเราทนไม่ไหวแล้วอค่ะก็เลยหมอก็เลยฉีดสเตียรอย์ให้หนึ่งเข็ม นั่นคือวิธีการรักษาใช่ค่ะณณขณะ,น,ขณะนั้นขณะนั้นที่มีอาการปวดมากมีถามต่อไหมครับว่าจะทํายังไงมันถึงจะหายปวดไม่เจ็บหมอบอกว่าก็แต่ว่าสเตยียรอยไม่ได้หมายความว่าถ้าฉีดแล้วเนี่ยมันจะหายทันทีหรือว่ามันก็มันจะหายแบบว่าขาดเลยไหมมันอาการปวดมันจะกลับมาอีกได้อีกแล้ว ดิฉันจะต้องฉีดสเตียรอยไปตลอดก็ทีนี้ก็ยังคิดว่าต้องฉีดสเตียรอยไปตลอดถ้าเกิดมีการปวดมากๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันยังไม่มีทางออกที่ไม่มีทางออกชัดเจ,จนอาจารย์ครับปกติวิธีการรักษาด้วยการฉีดสเตียรอยซึ่งเราคนไทยเริ่มจะมีความเข้าใจาสเตียรอยกันบ้างจริงๆแล้วมันมีมีผลดีผลเสียยังไงในทางการแพทย์กับสุขภาพของเราบ้างครับ จริงอันนี้ก็เป็นวิธีการรักษาที่ถูกต้องนะคะค,คือในขณะที่ผู้ป่วยมีการอักเสบเกิดขึ้นคือปวดบวมร้อนแดงนี่คือเป็นสัญ,ญลักษณ์ของการอักเสบนะคะถ้ามันมีการอักเสบอย่างมากและผู้ป่วยทรมานเนี่ยมันไม่มีทางอื่นที่จะทําได้แล้วยกเว้นการฉีดสเตียรอยเพราะฉะนั้นหมอเขาก็จะฉีดเข้าไปเพื่อบรรเทาอาการอันนี้ซะก่อนให้ผู้ป่วยหายทรมานก่อนแล้วเขาถึงจะเริ่มการรักษา อาจจะฉีดยาเสริมน้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่าหรือว่าให้ทานยาที่ไปช่วยสร้างมวลกระดูกมวลกระดูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วการฉีดเซรรยเนี่ยหมอเขาจะฉีดไม่เกินสองครั้งหรอกค่ะในแต่ละจุดในแต่ละแห่งของของคุณควันเหมือนกันนะครั้งเดียวค่ะฉีดครั้งเดียวค่ะแล้วเริ่มหาทางออกให้กับตัวเองยังไงฮะก็คือคุณหมอก็จะนัดไปหาไปตรวจอาจจะทุกสามเดือนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ที่คุณหมอให้มาก็จะมีคือยาแก้ปวดนะคะยาขยายกล้ามเนื้อแล้วก็ประเภทกูโคซามีนที่บำรุงข้อเข่าก็จะทานอันนี้เป็นประจำทุกสามเดือนก็จะไปหาหมอทีหนึ่งแต่ก็ยังมีอาการเจ็บก็มีอาการเจ็บแล้วปวดก็ยังมีก็ยังมีปวดอยู่ค่ะก็มีก็มีเป็นระยะระยะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราต้องการหมายถึงว่าเราทํางานมากเราเดินมากข้อเข่าแล้วมีการรับน้ําหนักมากมันก็มีอาการเกิดขึ้นมาก็ดูเหมือนยังไม่ดีขึ้นนะ คุณภาพชีวิตมันก็ยังจะเดินเยอะๆก็อกังวลจะทําอะไรออกกําลังกายก็อกังวลแล้วคิดยังไงฮะถึงจะแหมก็ตอนหลังก็คือว่าเราเราเราเจ็บมากอะฮะเราว่าอาการปวดมันเริ่มรุนแรงมากขึ้นเราจากเดิมที่เราเคยนั่งแบบห้องน้ำเนี่ยค่ะก่อนจะลุกคือต้องแบบต้องหาอะไรจับให้มันแล้วค่อยๆพิย่ตัวขึ้นแบบนั่งยองหรือว่านั่งลาบ นั่งโถค่ะโถชักโครกนี่ค่ะอ่านั่งลาบนะะคอ่าฮก็ยังลุกยากยุกยากมากแล้วมันจะปวดแบบทรมานมากครับค่ะอืใส่ยางเกงก็ไม่ได้เพราะขาเวลาเรายกขึ้นเนี่ยมันก็จะปวดโอ้ทรมานผมเคยเป็นเหมือนกันนึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าคุณหมอแนะนําก็คือจะต้องผ่าเพื่อเปลี่ยนข้อเข่าคุณหมอก็ยังไม่แนะนําเรื่องการผ่าค่ะเพียงแต่ให้ยาทานเฉย ทำไมถึงถึงไม่แนะนำฮะไม่ถามคุณหมอซึ่งซึ่งตอนแรกเราคือเราก็ไปหาคุณหมอหลายท่านตอนแรกเราไปหาหมอโรคพิบาลหนึ่งใช่ไหมคะเรารู้สึกก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็เลยเปลี่ยนหมอใหม่อก็เหมือนเดิมเป็นทั่วทั่วไปอยู่ก็ทั่วทั่วไปเหมือนเดิมคุณหมอก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมให้ยาเหมือนเดิมกูโคสมีนเหมือนเดิมค่ะแสดงว่าของของคุณขวัญอาจจะยังไม่รุนแรงถึงขั้นต้องเปลี่ยนข้อเข่าหรือเปล่าครับอาจารย์คือมันอาจจะเป็นปวดเนี่ยเนื่องจากการอักเสบมากกว่า เพราะว่าใช้ข้อถูกไหมฮะถ้าเราพักข้อได้โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้ามีกอาการอักเสบเนี่ยหมอเขาจะให้พักข้อไม่ให้ไม่ให้ใช้ทํางานจ,าจนกว่าอาการจะดีขึ้นนะคะแล้วค่อยทําแต่ว่ามันจะต้องอการขยับข้อมันจะต้องเป็นไปแบบไม่รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะ,ค,ะคือแสดงว่าการเสื่อมเนี่ยมันยังไม่เยอะมากเพราะว่าถ้าเสื่อมจนหมดเนี่ยหมอเขาก็จะแนะนําให้ผ่าละค,ะค่ะ จนจนสุดท้ายมันปวดมากเลยค่ะเราก็เลยคิดว่าเราก็เลยหยุดงานเรื่อเราออกจากงาน oh. เพื่อที่พักเพื่อที่พักตัวเอง oh. ดีกว่าแล้วก็หลังจากพักตัวเองเนี่ยเราก็มาเจอบีมเข้าครับค่ะเราเจะบีมเมื่อประมาณตุลาในวิกฤตก็จะมีโอกาสใช่ค่ะเจอที่ประมาณตุลาห้าสิบห้าครับค่ะแล้วก็ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกเพราะว่าเราเคยเห็นเออรายการเนี้ยที่ดเรเสรีเป็น พิธีกรพิธีกรค่ะพูดถึงเรื่องน้ำบังคุดตอนนั้นเราไม่เชื่อเลยบอกว่าอุ้ยกินน้ำางคุดไปฉายได้ยังไงค่ะแต่เพราะว่าเราก็บอกว่าก็ลองดูเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะหายหรือไม่หายก็โอเคแล้วก็มาฟังอาจารย์บรรยายด้วยค่ะเกี่ยวกับเรื่องว่าทําไมต้องกินเพอะไรก็จริงๆเราอยากหายเพราะว่าถ้าเราปวดเขามากๆมันจะเจ็บและมาทรมานมากจริงๆใช่ครับค่ะก็เลยทานสุตีสีชมพูอะค่ะลองเลยลองเลยค่ะ สูตรยังไงฮะก็ทานสามวันแรกค่ะเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก็เป็นวันละสองเม็ด่างเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งเองเหรอฮะค่ะโอ้นี่แสดงว่ายังไม่ปวดไม่เพราะว่าเพราะว่าเห็นบอกให้มีการปรับตัวเองก่อนเพราะเพราะยังไม่เคยทานผลิตภัณฑ์เสริมมาก่อนอ่าฮะสามวันแรกเป็นเช้าหนึ่งเย็นใช่ค่ะแล้วก็พลังจากวันที่สี่ก็เป็นเช้าสองเย็นสองแล้วทานอยู่นานไหมครับทานอยู่ประมาณสิบห้าวันครับเนื่องจากตรงช่วงที่ทานเนี่ยมันจะมีอาการหนึ่งคืออาการที่เราตึงจาก สะโพกเอวเนี่ยคะ่ะจนกระทั่งถึง,ถ,งถึงปลายเท้าคือถึงถึงซ่อนเท้าคือเอร้อยหวายมันจะตึงข้างที่เจ็บด้วยใช่ค่ะ,ะแล้วก็พันไปสิบห้าวันเนี่ยอาการตึงมันหายไปเลยอยู่ๆก็หายไปเลยแล้วเราที่แสดงว่าจดจอแล้วก็สังเกตอาการก็คือตอนแรกเราก็มันคืออาการตึงนี้มันคือตึงทุกวันอยู่แล้วนะคะอพอเราก็ทานไปเรืเอ่อยๆสิบห้าวันอวันทำไมหายตึงเราก็แปลกใจ อันนี้ร่วมกับยาหมอที่ให้อยู่หรือใช่ค่ะร่วมกับยาหมอด้วยอาจจะยังอาจจะยังต่อไม่ได้นะะอาจจะเป็นเพราะยาหมอที่ให้มาทานด้วยดีขึ้นใช่แล้วก็ตอนหลังก็คือไปหาคุณหมออีกคุณหมอก็บอกว่าอาการก็ดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะคุณหมอก็ไม่ให้ยาพวกแก้ปวดแล้วก็คลายกำเนือค่ะอาจจะบอกว่าโอเคดีแล้วล่ะใจชื้นเลยสิชื้นแล้วดีค่ะก็กลับมาต่อเลยไหมครต่อค่ะก็ทานไปทั้งตั้งแต่เดือนเดือนพฤศจิกาใช่ไหมพฤศจิกาธันวามกรา ประมาณสี่เดือนค่ะถึงกุมภาค่ะแล้วก็ไม่มีอาการอักเสบคือไม่มีอาการบวมไม่มีอักขเขา่าไ,ไม่ร้อนอีกเลยสี่ <4 S 2> เดือนค่ะสี่เดือนอาการดีขึ้นโอ้นี่แสดงว่าออกผลค่อนข้างจะช้านิดนึงไหมครับอาจารย์คืออาการของคุณ,คณขวัญอาจจะรุนแรงสี่เดือนนี่ค่อนข้างจะช้าช้านะะช้ามากเออหม,มักมาก,มกเป็นเพราะปริมาณในการการทานน้อยเพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะ น้ำหนักตัวเยอะค่ะน้ำหนักด้วยน้ำหนักด้วยค่ะใช่ครับก็ตามปกติแล้วเราจะสังเกตอาการดีขึ้นในวันที่สิบห้าไม่ช้ากวันที่สิบห้าแต่มันจะหายสนิทหรือไม่หายสนิทหายขาดไม่ขาดก็ขึ้นอยู่กับอาการว่าหนักขนาดไหนที่ผมบอกว่าวันที่สิบห้าก็เพราะว่าการทดสอบของเรามันวัดที่วันที่สิบห้า บางคนอาจจะหายไปวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สิบเราก็ไม่รู้นะครับเพราะการทดสอบของเราเราเจาะเลือดผู้บริโภคที่เป็นอาสาสมัครในวันที่สิบห้าแล้วมาตรวจดูครับแล้วก็ดูว่าไอ้เม็ดเลือดขาวที่มันหลั่งเยอะไปที่ทําลายข้อเข่าของเราตอนนั้นอ่ะมันลดลงไปหรือเปล่าเราเราก็ได้ความว่าวันที่สิบห้ามันลดลงชัดเจนนะครับลดลงชัดเจนก่อนที่ผมจะพูดต่อไป ในขณะนี้พอเราพูดถึงกลไกในการออกฤทธิ์ของสิ่งที่เราบอกว่าเป็นอาหารเสริมเมื่อเราเจาะเข้าไปถึงระดับโมเลกุลเจาะถึงไประดับว่ามันออกที่เซลล์อย่างไรมันฟังดูเหมือนว่าเรากาลังทดลองยานะครับ mm hmm. หลายหลายคนก็บอกเอะนี่มันมันเป็นยาหรือเปล่านะครับ,รบก็อยากจะเน้นว่าสิ่งที่เราใส่ในแคปซูลเมื่อคั่วสารสกัดจากมะลุดงาดำถั่วเหลืองฝรังร่งบบกขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เ,เสริมอาหารอยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อมันออกฤทธิ์ในลักษณะที่ทําให้หายอย่างรวดเร็วอย่างนี้ก็เกิดข้อสงสัยว่ามันทําได้อย่างไรมีสารอย่างอื่นลงไปไหมนักวิทยาศาสตร์อย่างเราต้องตอบได้ว่ามันทําได้อย่างไรในหลายคนก็บอกโอสงสัยใส่เซอรอยละมั่งแอบใส,ส่เซีรอยเหมือนกรรับลูกกรอนทั้งหลายเลยหรือเปล่านะครับเราก็ต้องยืนยันว่ามันไม่มีแน่นอนอเพราะเรามันเป็นวิเป็นจริยธรรมจริยบาบัญของเราเอยู่แล้วที่จะไม่ทําเช่นนั้นแต่แล้วมันจะหายไปอย่างไรล่ะ เราก็เลยเอาอาสาสมัครมากินสี่แคปซูลต่อวันแล้วก็เป็นเวลาสิบห้าวันแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูแล้วเราก็มีความรู้ว่าทาเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันหลั่งสารสามตัวเนี่ยมันเยอะไปมันก็จะทําให้เกิดอาการเสรื่อมและข้อเสื่อมและข้ออ,อักเสบนะครับ,รบสารสามตัวที่พูดถึงนะครับก็คือเนี่ยนะฮะเดี๋ยวกลับไปนิดนึง นะครับสารสามตัวที่พูดถึงซึ่งหลังจากไม่เลือขาวมากไปก็คือ T N F Alpha, อินเทอร์ลินหกอินเทอร์ลินสินะครับสามตัวนี้แหละถ้าหากมันหลังแต่ปริมาณพอเหมาะมองก็ดีสำหรับร่างกายคือมันช่วยให้ร่างกายต้านสร้างภูมิต้านทานให้กับเราแต่ถ้ามันมากเกินไปเมื่อไหร่มันโจมตีตัวเราเองมากเกินไปก็เก<พ>ิด,ดอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับแล้ว นี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งซึ่งเราเป็นตัวควบคุมให้กินแป้งแล้วก็เจาะเม่เลือดขาวมาดูแล้วก็วัดดูระดับมันก็ได้แค่นี้นะครับส่วนคนที่เราให้กินแคปซูลสีชมพู15วันเจาะเม่ดเลือดขาวมาแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับมันหลังแค่นี้เองนะฮะประมาณเศษหนึ่งส่วนสิบั้งนะฮะอีกอันนึงก็ประมาณสัก70%อนะครับอีกอันนึงก็อินเตอร์ลูคิน17เเนี่ย50%เองเพราะฉะนั้นมันลดลงไปชัดเจนอย่างเนี้ยมันต้นเหตุของการ,การอักเสบเนี่ มันหายไปคร,ครัมันวันที่15เนี่ยไม่มีทางเลยที่จะรู้สึกว่าไม่ดีขึ้นอย่างของคุณขวัญเองทุกวันนี้ดีขึ้นตั้งรถอาหารเสริมลงแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้ทานอีกเลยแต่เราไปทานตัวที่เป็นสีสีเขียวแล้วก็นำบังคุดด้วยบางครั้งค่ะในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาครับ อาการปวดแบบทรมานไม่มีอีกเลยแล้วก็อาการอักเสแกแบ,บ,แ,บแบบบวมแดงก็ไม่มีไม่พิรอนก็ไม่มีค่ะอาการตึงไม่มีค่ะไม่มาอีกเลยไม่มาอีกเลย <numbered S 2> <voorbeeld S 1> ค่ะค่างี่น้ำหนักก็ไม่ลดลงด้วยน้ำหนักก็ไม่ลดลงด้วย<อ>แต่ว่าคือแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีสัญญาณอย่างหนึ่งถ้าเราน้ำหนักเยอะเยอะขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะมีอาการเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าท้าถ้าเกิดมีมอาการเริ่มอาการตึงเขา่าทีนี้เราเริ่มรู้ว่าน้ำหนักเราเริ่มเริ่มมากขึ้นแล้วเป็นตาช่างไปเลยนะอ้าวขอบคุณมากครับคุณขวัญครับขอบคุณ